เชียงใหม่จัดกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จิตอาสาเชียงใหม่ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระสุทิดา พัชรสุธาพิมลรักษ์ พระบรมราชินี วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายศิวะ ธมิกานนท์ นายศิวกร บัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้นำส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ บริเวณโดยรอบศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระนาง เจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลรักษ์ พระบรมราชินีครบรอบ สี่สิบเจ็ด พรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยประชาชนจิตอาสาจังหวัดเชียงใหม่นับร้อย ได้ร่วมกันทำความสะอาดและปรับภูมิทัศน์ ทาสีป้ายศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ ทาสีขอบฟุตบาท ทาสีรั้ว ตัดหญ้า กวาดเศษขยะ ใบไม้แห้งต่างๆ บริเวณโดยรอบของศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ ให้มีความสวยงามยิ่งขึ้น เป็นไปตามแนวทางของโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำดีด้วยหัวใจ แสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และสร้างความสมัครสมานสามัคคีเพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม วรกิจมิหิทธิ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน